สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ และสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน กลับมาพบกับพี่หมีสอนออนไลน์ครั้งนะครับ ในคาบเรียนนี้เรายังอยู่ในเรื่องราวขององค์กรอิสระนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับสถาบันใด องค์กรใด หรือสำนักงานใดมาติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ
การทุจริตคอร์รัปชันได้แทรกซึมอยู่ในแทบทุกพื้นที่ สร้างปัญหาและขัดขวางการพัฒนาของประเทศไทยมาอย่างช้านาน แต่ยังมีอยู่หน่วยงานหนึ่งที่ทำหน้าที่สอดส่อง ตรวจสอบ ลงพื้นที่ โดยมีความมุ่งหวังที่จะขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากประเทศไทย ปปช.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นหน่วยงานที่ต่อสู้กับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศ และได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน คอยสอดส่อง ตรวจสอบ และนำตัวนักการเมือง ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทุจริตคอร์รัปชัน ร่ำรวยผิดปกติ ใช้อำนาจในทางมิชอบที่ก่อให้เกิดความเสียหาย หรือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์แก่ตนเองและพวกพ้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยมีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือคณะกรรมการปปช.ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการสรรหาตามรัฐธรรมนูญ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา ดังมีรายนามต่อไปนี้ พลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจ ประธานกรรมการปปช.และกรรมการปปช.นายปรีชาเลิศกมลมาศ พลตำรวจเอกสถาพรเหลาทอง นายณรงค์รัตน์อมฤต นางสาวสุภาปิยจิตติ นายวิทยาอาคมพิทักษ์ นางสุวนาสุวรรณจูทะ นายสุรศักดิ์คีรีวิเชียร พลเอกบุญยวัฒน์เครือหงษ์ และเลขาธิการคณะกรรมการปปช. นายวรวิทย์สุขบุญ ซึ่งมีภารกิจสำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริตด้วยการ 1. ป้องกันการทุจริต นำเสนอมาตรการ แนะนำให้ปรับปรุงกฎหมายต่อคณะรัฐมนตรี รัฐสภา ศาล องค์กรอิสระ หรือองค์กรอัยการ และจัดให้มีมาตรการกลไกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันการทุจริตทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างเข้มงวด รวมไปถึงส่งเสริมให้ประชาชนและหน่วยงานของรัฐ มีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โดยเฉพาะการรวมตัวกันรณรงค์ให้ความรู้ถึงภัยของการทุจริต และสร้างค่านิยมสุจริต ร่วมต่อต้านหรือชี้เบาะแส โดยได้รับความคุ้มครอง พร้อมจัดตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนการป้องกันการทุจริตอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด 2. ปราบปรามการทุจริต แสวงหาข้อเท็จจริง รวบรวมหลักฐาน พยาน และเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้กระทำผิด จนนำไปสู่การดำเนินคดีโดยไต่สวน มีความเห็น วินิจฉัยนักการเมือง ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ทุจริตต่อหน้าที่ หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่ โดยใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตลอดจนการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม 3. ตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สิน ตรวจสอบความถูกต้อง ความมีอยู่จริงของทรัพย์สินและหนี้สิน การเปลี่ยนแปลงของทรัพย์สินและหนี้สินของผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชี รวมทั้งเปิดเผยผลการตรวจสอบบัญชีสำหรับตำแหน่งที่กฎหมายกำหนด และสามารถกำหนดตำแหน่งเพิ่มเติมให้มีหน้าที่ยื่นบัญชีได้ ตลอดจนดำเนินการไต่สวนกรณีที่มีการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐว่าร่ำรวยผิดปกติ เพื่อการร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน 4. สร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ประสานความร่วมมือกับนานาประเทศในการต่อต้านการทุจริต ทั้งในระดับทวิภาคีและองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศ เช่น กลุ่มภูมิภาคอาเซียน รวมไปถึงองค์กรต่อต้านทุจริตทั่วโลก พร้อมผลักดันให้ไทยเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การต่อต้านทุจริตระดับโลก และดำเนินการให้เป็นไปตามข้อปฏิบัติในฐานะรัฐภาคี อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พร้อมที่จะขับเคลื่อนภารกิจ ส่งเสริม สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้า รวดเร็ว ทันสมัย เป็นที่ยอมรับเชื่อมั่น ทั้งไทยและต่างประเทศ แม้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันจะยิ่งใหญ่หรือมีความซับซ้อนเพียงใด สำนักงานปปช.จะจับตาเฝ้าดู ตรวจสอบ และขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากประเทศไทย หากพบเห็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทุจริต หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สามารถร้องเรียนได้ที่สำนักงานปปช.ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค หรือโทรสายด่วนปปช. 1205 ทุกการทุจริต ทุกการคอร์รัปชัน เราเฝ้ามองคุณอยู่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซื่อสัตย์เป็นธรรม มืออาชีพ
หน้าที่หลักของสำนักงานป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะครับ คือตรวจสอบการกระทำความผิดขององค์กรสำนักงาน หรือคณะกรรมการเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่กระทำการทุจริตต่อประเทศชาตินะครับ ซึ่งไม่มีการละเว้นโทษสำหรับผู้กระทำผิดหรือทุจริตนะครับ ถือเป็นการกระทำผิดทางอาญาอย่างหนึ่งนะครับ และก่อนจากกันไปหากเกิดข้อสงสัย หรือต้องการติดต่อครูประจำวิชานะครับ สามารถติดต่อได้จากรายละเอียดท้ายคลิปนี้ครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ สวัสดีครับ